สิทธิและเสรีภาพของเด็กและเยาวชน สิทธิเด็กเป็นสิทธิที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เด็กมีความชอบธรรม และไม่มีผู้ใดสามารถไปริดรอนสิทธิของเด็กได้ โดยจะคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็ก ซึ่งมีการคุ้มครองสิทธิของเด็ก จากอนุสัญญาพันธกรณีสำหรับประเทศภาคีสมาชิก การคุ้มครองเด็กมีสี่ด้าน หนึ่ง การมีชีวิตและการอยู่รอด เด็กที่คลอดออกมาจะได้รับความคุ้มครองให้มีชีวิตอยู่รอดอย่างปลอดภัย และได้รับสิทธิ์เลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นจากบิดา มารดา หรือญาติพี่น้อง รวมถึงการช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อให้มีความเจริญเติบโต และอยู่บนมาตรฐานที่ดีตามฐานะ ซึ่งถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ รัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือให้เด็กมีสิทธิ์ ในด้านสุขอนามัย การมีที่อยู่อาศัย และสิทธิการเข้าถึงอาหารที่สะอาดและพอเพียง สอง เด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองในทุกรูปแบบ จากการกระทำที่อาจเกิดอันตรายต่อเด็ก เด็กได้รับสิทธิ์คุ้มครองตามมาตรฐานสาธารณสุข การคุ้มครองและป้องกันเรื่องของยาเสพติด การล่วงละเมิดทางเพศ รวมไปถึงการคุ้มครองจากการนำไปใช้ในการสู้รบด้วยกำลังอาวุธ ยังครอบคลุมไปถึงสิทธิ์เมื่อเด็กถูกจับกุม จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย และช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ สาม เด็กมีสิทธิ์ในการได้รับการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา เด็กมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขที่ดี มีที่อยู่อาศัยที่มีมาตรฐานเหมาะสมเพียงพอต่อการพัฒนาตนเอง อีกทั้งทางด้านการศึกษาที่เด็กจะต้องมีโอกาสเท่าเทียมกัน โดยรัฐจัดการศึกษาภาคบังคับในระดับประถมให้ทั่วถึง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และต้องส่งเสริมการศึกษาในระดับสูงขึ้น ให้มีความหลากหลายเพื่อให้เด็กทุกคนมีโอกาสเข้าศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ตามความสามารถและสติปัญญาของเด็ก สี่ สิทธิในการมีส่วนร่วม เด็กมีสิทธิในการมีส่วนร่วม ทางด้านการแสดงความคิดเห็นโดยเสรี ในทุกเรื่องที่มีผลกระทบต่อตนเอง รวมถึงสิทธิในการแสวงหาและเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ปัญหาความรุนแรงจากคนรอบข้างใกล้ตัวเด็ก ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดในครอบครัว ทั้งที่เขาจะเลี้ยงดูมาก็ตาม ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะล่วงละเมิดในตัวเด็กได้ เช่น พ่อแม่ พี่น้อง ลุงป้า น้าอา ปู่ย่า ตายาย ไม่มีสิทธิ์จะทำร้ายหรือล่วงละเมิดเด็กได้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดจากอารมณ์ของผู้ใหญ่ที่ส่งต่อผ่านไปสู่เด็กในรูปแบบของความรุนแรงชนิดต่างๆ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดจากครอบครัว เป็นสิ่งที่กระทบจิตใจของเด็กอย่างมาก และยากที่จะเยียวยา เพราะคนใกล้ตัวได้ทำร้ายเขาไปแล้ว เด็กไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า เขามีสิทธิ์ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัว เช่น จากคำพูด การดุด่า ข่มขู่ ทะเลาะ จนไปถึงการตบตีทำร้ายร่างกาย และล่วงละเมิดทางเพศ ครอบครัวไม่สามารถที่จะละเมิดสิทธิ์ของเด็กได้ เด็กจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย การยุติความรุนแรงสามารถร่วมมือกันทั้งจากครอบครัวและสังคม ที่จะไม่แสดงออกด้วยความรุนแรง หรือยอมรับในรูปแบบความรุนแรง ควรหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่เกิดจากการใช้คำพูด การทำร้ายร่างกาย จากการใช้กำลัง รวมไปถึงการล่วงละเมิดทางเพศ ถ้าเด็กเกิดปัญหาความรุนแรงที่เกิดจากคนในครอบครัว ควรขอความช่วยเหลือจากญาติ หรือผู้ใหญ่ที่นับถือ หรือผู้นำในชุมชน และหน่วยงานของรัฐ หรือติดต่อมูลนิธิที่เกี่ยวข้อง เช่น มูลนิธิคุ้มครองเด็ก เพื่อประสานงานขอความช่วยเหลือให้เด็กอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ความรุนแรงภายนอกบ้านสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งจากภายในชุมชน บริเวณรอบๆบ้าน หรือโรงเรียน ความรุนแรงมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกับภายในครอบครัวเช่น เรื่องของความรุนแรงที่เกิดจากคำพูด การทำร้ายร่างกาย และการล่วงละเมิดทางเพศ โดยสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในชุมชน เช่น เพื่อนบ้าน หรือคนในชุมชนที่รู้จักและไม่รู้จัก เด็กมีโอกาสเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อเด็กมีความเสี่ยงที่จะต้องอยู่คนเดียว โอกาสการถูกล่วงละเมิดในที่ลับตาคนจะมีสูงมากยิ่งขึ้น ความรุนแรงที่เกิดจากโรงเรียน โดยส่วนใหญ่ความรุนแรงจะเกิดจากครูและเพื่อน ครูไม่สามารถที่จะทำโทษเด็กรุนแรงเกินไป และไม่สามารถใช้คำพูดทำร้ายจิตใจเด็ก หรือละเมิดสิทธิของเด็ก รวมถึงไม่สามารถคุกคามทางเพศต่อเด็ก ซึ่งบทลงโทษเด็กในโรงเรียน ไม่สามารถจะลงโทษให้รุนแรงแบบใดก็ได้ ต้องลงโทษด้วยความเหมาะสม ตามฐานของความผิดที่ควรจะเป็นตามวัยของเด็ก แต่เด็กเองก็จะต้องมีระเบียบวินัยตามเงื่อนไขของโรงเรียนด้วย ซึ่งเป็นหน้าที่ของเด็กที่ควรกระทำ ความรุนแรงที่เกิดจากเพื่อนคือการบูลลี่ เป็นการรังแกและการแกล้งกัน ทั้งการใช้วาจา และการทำร้ายร่างกาย เพื่อกดดันยั่วยุ เยาะเย้ย นินทาเสียดสี หรือชกต่อย รวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อเกิดความรุนแรง เด็กต้องตั้งสติ และเลือกอยู่ในที่ปลอดภัย เรียกความเชื่อมั่นให้ตัวเอง ปรึกษากับผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ไว้วางใจได้ เพื่อหาวิธีการแก้ไข และหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้น หาแนวทางที่เหมาะสมที่สุด ถ้าเด็กไม่มีผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ควรขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานมูลนิธิ และหน่วยงานของรัฐ ในการให้คำปรึกษาและเข้ามาช่วยเหลือต่อไป ความรุนแรงจากคำพูด การทำร้ายร่างกาย การบูลลี่ และการล่วงละเมิดทางเพศ ทั้งจากภายในบ้าน จากคนในครอบครัว คนรอบข้าง และภายนอกบ้าน จากสังคม สิ่งแวดล้อม โรงเรียน หรือเพื่อน ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับเด็ก และเด็กต้องได้รับความคุ้มครองและช่วยเหลือ ตัวเด็กเองที่สามารถขอความช่วยเหลือได้จากช่องทางดังนี้ หนึ่ง คนในครอบครัวที่ไว้ใจได้ ที่สามารถช่วยเหลือได้ และเด็กมีความไว้วางใจ เช่น ป้า น้า ย่า ยาย เป็นต้น สอง ผู้นำชุมชน และครูที่เด็กเชื่อใจ ที่สามารถติดต่อประสานงานให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ สาม มูลนิธิ หรือหน่วยงานของรัฐที่ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็ก เช่น มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก โทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้าหก ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ประจำจังหวัดทุกจังหวัด